อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีสูตรขนมปังรูปมันฝรั่ง หน้าตาเป็นมันฝรั่ง แถมไส้มันฝรั่งด้วย อร่อยลงตัว ไปลองทำตามกันดูนะคะ มาเริ่มทำไส้มันฝรั่งกันก่อน ใส่เนยสดลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ใส่หอมใหญ่ ผัดด้วยไฟปานกลาง จนกระทั่งหอมใหญ่มีสีใส ใส่หมูสับติดมันลงไปผัดจนสุก ตามด้วยแครอทหั่นเต๋า ถั่วลันเตาแช่แข็ง และมันฝรั่งหั่นเต๋า ผัดจนเข้ากัน เติมน้ำตาลทราย ผงกะหรี่ พริกไทยป่น และผงปรุงรสไก่ ผัดจนเข้ากัน ปิดไฟ พักไว้ให้เย็น มาทำขนมปังมันฝรั่งกันต่อค่ะ เทแป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในอ่างผสม ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำตาลทราย และยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังหวาน เปิดเครื่องนวด ตีผสมให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่ น้ำเย็น และเนยสดชนิดเค็ม ตีจนส่วนผสมเนียนแล้วปิดเครื่อง จากนั้นแบ่งแป้งที่ได้ขนาดก้อนละ 40 กรัม รีดให้เป็นแผ่นบาง ใส่ไส้มันฝรั่ง น้ำหนัก 20 กรัม ปั้นให้เป็นรูปทรงรี คล้ายมันฝรั่ง เสร็จแล้วนำผงโกโก้มาป้ายแต่งหน้า และใช้ตะเกียบจิ้มแต่งลวดลายให้เหมือนมันฝรั่ง เสร็จแล้ววางบนถาดพักประมาณ 30 นาที จึงนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส นานประมาณ 10-12 นาที หรือจนกระทั่งสุกดี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังรูปมันฝรั่ง สีสวยขนมปังเนื้อนุ่ม กินคู่กับไส้มันฝรั่งเข้ากันสุดๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็ทำขนมอร่อยๆกันได้แล้วล่ะค่ะ